ชนชน มือเริ่มอ่อนแล้ว มาต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่ คลิปที่สองนะ สุราษฎร์เจ็ดเอ้ยไม่ใช่สิไปเจ็ดแล้วกูสุราษฎร์หนึ่งนะไม่เขียว ปาล์มสูงนะอายุเดี๋ยวค่อยว่ากันนะลืมแล้วแรงนี่นาน เป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยนะครับ ปึ๊บ ออกกันเลยทีเดียวเชียว ออกคลิปที่แล้วนะครับ ค้างเอาไว้เรื่องการ ปลูกปาล์มหาความรู้นะเดี๋ยวนี้จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆก่อนก่อนที่จะลงทุนเข้าไป นะอย่างน้อยๆก็ต้องรู้สักครึ่งก่อนได้ครึ่งหนึ่งก็ไปเรียนรู้ประสบการณ์เอาอะไรประมาณนี้ จะทำอะไรเนี่ย ช่วงนี้ลงทุน ก็ต้องไป ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับอย่าผลีผลาม นะเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะ นะ การหักหลังการทรยศกันเนี่ยเยอะมาก นะ ต้องศึกษาให้ดีคู่ค้าเราเป็นยังไงลูกค้าเราเป็นยังไงอะไรพวกนี้นะ นะแต่ละวงการเนี่ยอยู่ยากอ้อ นะโดนหลอกเยอะ นะ แต่นี่ก็มีข่าวเสียหายเกี่ยวกับการหลอกลวง เรื่องเงิน เรื่องการเล่น พนันออนไลน์อะไรพวกนี้ครับ แต่บ้านเราเนี่ยก็มีเยอะนะ ต้องระมัดระวังบางคนโลภนะ อยากได้ตังค์เยอะๆนะแต่ไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลยนะอยากได้แบบสบายๆนะมันหาได้ยากนะบอกได้คำเดียวยุคนี้โดนหลอกซะเยอะ ไปทางขวาเลย แล้วก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะครับ เขาจะเอาเนื้อเล็กมาแลกเนื้อใหญ่ถ้าส่วนใหญ่นะบางคนได้ตังค์เยอะ นะแต่ก็หมดเยอะหรือบางคนก็หมดตัวไปเลยนะเขาเนื้อ เนื้อเล็กมาแลกเนื้อใหญ่นะเขาเรียกกัน ต้องระมัดระวัง นะ ใครชวนลงทุนอะไรเนี่ยต้องศึกษาดีนะที่มาที่ไปเนี่ยไม่ได้นะหมอดูอะไรก็ดูไว้เยอะๆเอาไม่ใช่ นะแล้วแต่หมอดูก็บางทีก็หลอกเราอีก นะ ต่อปะ เอามันจะต่อยจนกล้องกูแล้ว อย่าโลภนะถ้าไม่โลภเนี่ย โลภก็โลภได้นะโลภในแบบของเรานะโลภแล้วทำแต่ว่าโลภแบบอยากสบายนะแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันไม่ได้จริงๆนะบอกได้คำเดียว นะอะไรมันได้มาง่ายๆเนี่ยยากนะนอกจาก ถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่อะไรพวกนี้ไป อ้าวตรงนี้ทลายหนึ่งเองนี่ว่ะ นั่นแหละ อันนี้ก็จะมีการหลอกตังเยอะ ดีว่าตังเราไม่ค่อยเยอะ <laughs> นะก็เลยไม่มีคนหลอก <laughs> นะจริงหรือเปล่า นะเออ จะล้มมาต่อ ฮึบ ไป โอเคคุยเรื่องอะไรกันดีว่าคลิปนี้ ไม่ค่อยมีว่าฟังนี้ นะเป็นธรรมดานะ ได้มากก็ ลดหล่อน แต่ธาตุอาหารไม่ถึงเนี่ย โอกาสที่ออกต่อเนื่องค่อนข้างจะยาก นะ นะฝนตกดีๆถึงจะออกดี ขากล้องไม่ค่อยดีแล้วนะ โอ้โหมันขึ้นทางลายปาล์มกันเลยเดี๋ยวเสีย ไม่แหกตาดูมั้งวะ มึงไม่แหกตาดูมั้งวะ ได้ อยากจะเชื่อเลยแปลงนี้ ทางหักพับแล้วมันฟื้นตัวได้วะ ใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ พอมาเป็นเม็ด แดงๆแบบนี้นะก็จะเป็น สุราษฎร์สองแล้วไป ป่าปนกันไม่แน่ใจบางทีก็อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะ ไอ้สองก็หนึ่ง ถามว่าปลูกได้ไหมได้นะรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็พอตัวเหมือนกันแหละสุราษฎร์ ความร้อนแรงของสุราษฎร์เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน นั้นถ้าคนปลูกจริงเนี่ย ก็จะประทับใจเลยแหละ รุ่นใหม่ๆน่าจะดกนะเน้นดกแล้วแหละ นั่นขนาดรุ่นเก่ายังเยอะขนาดนี้ แม่งรุ่นใหม่ก็ต้องดีกว่านี้แน่นอน ขาอ่อนล้าเลยกู ปลูกได้นะหนึ่งสองรุ่นใหม่ๆเนี่ย แนะนำนะยิ่งถ้าเป็น ของศูนย์วิจัยเนี่ยจะดีมากเลยนะ แต่ก็ยากอีกแหละ นะเพราะเขาไม่ค่อยปล่อยกัน อย่าล้มนะกล้อง ฮึบ เหงื่อนี่ไหลเป็นน้ำ เป็นทางกันเลยทีเดียวเชียว อ่า จริงๆแล้วยังไม่เสร็จนะ แต่รีบมาบรรทุกซะก่อน แล้วฝนตกใหญ่เนี่ยน้ำมืด มาก่อนแป๊บนึง โอเคป่ะ มันมืดหรือกล้องไม่จับโฟกัสวะเนี่ย อ๋อมันมืดนะครับ หญ้าก็รกนะ ถ้าไม่มีแทรกเตอร์เนี่ยเหนื่อย นะถ้าทำสวนเยอะๆ ควรที่จะมีเลยแทรกเตอร์นะ แรกๆมันก็ จะเจ็บตัวหน่อย นะครับ ในการลงทุนนะครั้งแรกอะ มันต้องปล้ำกันหน่อย นะต้องพงต้องผ่อนอะไรแต่ว่าพอเราไปสักพักเนี่ยก็จะลงตัวแล้ว ของทุกอย่างแม่งก็ต้องลงทุนเองเหมือนเราซื้อรถมาทุกปาล์มเนี่ยเห็นไหม มันก็ต้อง หดมือกินมือเพื่อจะจองรถนะแต่พอเราผ่อนหมดก็ไปเอาคันใหม่เอาไม่ใช่ <laughs> ก็เหนื่อยอีกเอาไม่ใช่นะแล้วแต่ นะ ผ่อนหมดมันก็สบายนะได้ไปลงทุนซื้อตรงซื้อที่ ซื้ออะไรที่ต่อยอดธุรกิจของเราอะไรพวกนี้นะ เฮ้ยมัน หมดคำสิว่าวเว้ย มันเมื่อยวะ ไป ไป ฝั่งนู้นมีเรื่องไงวะ ฮึบ พูดเรื่องอะไรดีวะ อ๋อมีคนสอบถามแอดไลน์มานะพูดนิดนึงเขาถามว่ารถคอกกับรถดำ อันไหนบรรทุกปาล์มดีกว่า นะ ถ้าปริมาณเนี่ยรถคอกดีกว่านะ แต่ถ้าทำรอบนะถ้าคุณมีกิจกรรมเสริม นะทุกอาชีพ บรรทุกเป็นแบบอาชีพนะ แล้วก็ต้องทำรอบเนี่ยดำก็ดีเหมือนกัน นะแต่ว่ามันหนักรถนะดำเนี่ยรถมันหนัก นะแล้วทำให้กินน้ำมัน นะ ถ้าคุณเน้นเยอะๆบรรทุกเยอะๆเนี่ย ดำไม่ค่อยตอบโจทย์นะผมลองมาแล้วนะนี่ดู ดำก็บรรทุกอยู่นะเห็นไหม ไม่ค่อยตอบโจทย์นะมันเหมาะสำหรับหลากหลายมากกว่า นะเหมาะกับหลับในหัวอะไรพวกนี้นะแล้วก็มีอาชีพ รับจ้างเพิ่มเติม ถ่ายยาวไปเลยดีกว่านะมันไม่กี่แถวแล้ว เปลืองนะเปลืองน้ำมันแน่นอน นะหนึ่งเลยเปลืองค่า เปลืองค่าทำนะกำตังก็เลยสองแสนนะยุคนี้ นะอาจจะมีทอนสองแสนอาจจะมีทอน นะแต่ถ้าผ่อนผ่อนกับรถเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะแต่มันง่ายก็ผ่อนแพงอีก ผ่อนยาวผ่อนแพงอีกนะ นะถ้าคุณไม่คิดจะทำอาชีพ อื่นๆเสริมนะบรรทุก ดินจ้างอะไรพวกนี้นะ ขนยกบกอะไรทุเรียนอะไรพวกนี้นะแมคโคร นะไม่แนะนำให้ทำดีกว่านะถ้าคุณจะทำฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยไม่แนะนำ นะมันมันค่อนข้างจะมีข้อเสียเยอะ นะแต่กลับกันถ้าคุณเป็นเจ้าของมีที่เยอะๆอะไรพวกนี้นะ มีที่สักร้อยไร่นะถ้าคุณจะทำดัมบรรทุกปาล์มด้วย ขนดินด้วย เออดีแบบนั้นดีทำไปเลยนะครับยาวๆเนี่ยคืนทุนแน่นอน นั่นต้องถมทางอะไรเพ้ออะไรพวกนี้เพ้อเนี่ยไป มันดี นะครับ เหมือนของในวัวเราเนี่ยที่ก็เยอะนะโอ้โหที่ก็เยอะที่หลายแปลง นะขนดิน ถมทางในสวนเนี่ยก็หลุดแล้วของแกนะ เหนื่อยจริงๆเนี่ยใช่ไหม กว่าจะได้แต่ละบาท แต่ถ้ามาบรรทุกจ้างแบบนี้ไม่คุ้มอย่างแรงนะ นะเสียแสนกว่าไม่คุ้ม นะอย่าทำ นะไปใส่รั้วดีกว่าใส่รั้วเป็นหมื่น ดีกว่าทำดำเป็นแสนนะ นะ เนี่ยรั้วแบบนี้มันมันทุกได้เยอะกว่า อีกอย่างหนึ่งรถมันเบา อ๋อรถมันเบา นะมันก็เข้าในหน้างานที่มันเฉยแฉะได้เยอะขึ้น นะกลับกันดำเนี่ยทำยากนะหนัก รถหนัก พอแล้วพี่ อ่ะ เอาไปใส่เลย บ้า คนเกี่ยวไม่ท้อคนยกก็ไม่ท้อเช่นกัน เฮ้ยหัวมันเมื่อยไว้ เดินหน้าหน่อย มากี่คนพี่วันนี้ อ่ะเดินหน้ามาก่อน คนเกี่ยวไม่ท้อคนยกก็ไม่ท้อเช่นกัน นะ เกี่ยวกันให้มันกันไปเลยเดี๋ยวจะ เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะคนละมันดีแบบเนี้ย นะน้องทิม ทิมให้มันชับชับไปเลย ยาวนะคลิปนี้น่าจะยาวแหละผมไม่ ไม่น่าจะตัดแล้วไป อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายแล้วพี่ตา ตาหายแล้ว กินยาแล้ว ลูกร่วงไหมพี่นั้นเอาใส่เลยไหม ไป กินข้าวสี่มื้อบอกแล้วคำเดียวถ้ายกบาแบบนี้นะไป โอเคนะคลิปนี้มานี้แล้วกัน นะยาวเกินแล้วถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่รู้จะมีคลิปหน้าละ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับผม ต่อก่อน หายเหนื่อยก่อน นึกว่าเข้าคอขาดก่อน เมื่อกี้ ประมาณนี้นะครับ